ครับเพื่อนๆครับ พามาเบิ่งดอก ว่านไพลนะครับเด้อนี่ เป็นพืชสมุนไพรครับ พืชสมุนไพรก็ว่าได้ ไม้สิริมงคล ลักษณะของดอกครับ อันนี้ปลูกใส่ตะกร้าครับเพื่อนๆ ปลูกใส่ตะกร้า การดูแลรักษาก็คล้ายๆกับพวกข่าพวกอย่างนี้แหละครับ เป็นพืชสมุนไพร ปลูกไว้เพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจครับเพื่อนๆ มีความสุขอีกไปแบบหนึ่ง เป็นไม้มงคล เป็นไม้สมุนไพร ออกดอกหลายครับ ว่านไพลก็มีหลายอย่างครับ ว่านไพลดำ ไพลขาว อันนี้คือสิแม่นว่านไพลขาวแหละครับ เหลือง ออกเหลืองๆ ลักษณะของดอกบ่คือกันเด้ครับ อันนี้ก็คือว่านไพลครับเพื่อนๆครับ ทางนี้มาเบิ่งว่านไพลดำครับเพื่อน ดอก ฟอร์มต้นมันยังก็คือข่านี่แหละครับ อันนี้คือว่านไพล อันว่านไพลดำครับนี่ จั่งว่าบ่คือกัน จั่งว่ามาปลูกทดลองเบิ่ง มาปลูกเบิ่งครับ มันเป็นพืชสมุนไพรทางยาพร้อม มีคุณสมบัติทางยา มีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ กับผู้ปลูก เป็นสิริมงคลนะครับ นำโชคนำลาภ เป็นไม้ ดอกไม้ที่หายากครับ เป็นดอกไม้ที่หายาก ก็เลยนำมาปลูกเพื่อศึกษาทางด้านพฤกษศาสตร์ ทางด้าน <coughs> พุทธคุณทางยาครับ สรรพคุณทางยา ทางนี้ก็มันขมิ้น ขมิ้นขาวครับ ขมิ้นขาวครับ ผมบดินทร์ วรรณวงศ์เด้อ จากนครพนมครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ